โอ้ โอ้ได้แล้วครับ ขึ้นข้างบนก่อนเออเฮ้ย
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรออกพาหาปลาไหลอีกแล้วครับ จะได้ตัวหรือเปล่ายังไม่รู้ออกมาเย็นเหมือนเดิม เดี๋ยวต้องไปลุ้นกัน ว่าจะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่า ลุงเนตรใช้เหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมครับ ช่วงนี้ หมายหาปลาไหลก็พอมีแต่ปลาไหลมันไม่ค่อยเยอะครับ ออกมาหาข้างไหนได้ตัวสองตัวก็ถือว่าหมานแล้วครับไปครับไปล่อปลาไหลกับลุงเนตร โอ้นี่รูนึงครับเนี่ยครับ รูปลาไหลอุ้ยน้ำขึ้นน้ำลงครับมีน้ำขึ้นน้ำลงเลย น้ำยุบขึ้นยุบลง เดี๋ยวลองดูลุงเนตรใช้เหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมครับเนี่ย เหยื่อไส้เดือนเนี่ยปลาไหลกินดีครับ สาเหตุที่ลุงเนตรใช้เหยื่อไส้เดือนเนี่ยเพราะว่า มันเกาะง่ายครับ แล้วก็ปลาไหลก็กินดี หาก็ง่าย แต่ปลาไหลเนี่ยเหยื่ออะไรมันก็กินครับเนื้อหมูเขียดมันกินหมดครับแต่ลุงเนตรชอบใช้เหยื่อไส้เดือน ลองดูรูนี้ครับ น้ำขึ้นน้ำโอ้ โอ้กินครับกินกินกิน กินแล้วกินแล้ว ดูมาดึงดูมาดึง กินครับกิน ดึงครับดึงละดึงละ ดึงถ้าคืนเบ็ดไม่ค่อยชั่ว ไม่คืนเบ็ดครับเล่นเบ็ด รูปลาไหลนะครับเนี่ย ว่าแต่กินหรือเปล่า กินแล้วครับกินแล้วกินแล้ว กินแล้วครับ มาลุ้นแต้มแรกด้วยกัน ดูมันดึงนะครับดึงละดึงละ ดูแต้มแรกว่าจะหมานไหม เนี่ยรอยมันเอาหอยมากินครับเนี่ย น้ำขุ่นๆนะ ลุงเนตรก็ ขอบอกอีกทีนะครับ ช่วงนี้ลุงเนตรงดทำเบ็ดล่อปลาไหลนะครับลุงเนตรไม่มีเวลา เบ็ดมันทำยากครับ ลุงเนตรยุ่งมาก งดทำก่อน จะทำอะไรจะบอกอีกทีนะครับ เดี๋ยวลุ้นตัวนี้ด้วยกันว่าจะ ติดหรือเปล่า โอ้ยตัวไม่ใหญ่ครับแต้มแรกมาแล้ว ใส่ต้มเป็ด <laughs> พอได้ครับพอได้ ลองหมาครับแต้มแรก พอได้ตำน้ำพริกละ เอาละถุงหมาน ได้ลองหมานแล้วครับ เสร็จทุกตัว ถ้ากลืนแบบนี้ รอดยาก หมานมันหมาน เนี่ยลูกปลาไหลนะครับ นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่ครับ โอ้โห โอ้ กินจะจะเลยดูนะครับ โอ้โหแล้วครับ นี่ครับกินกันจะจะแบบนี้เลย ดูจะจะเลยครับ ถึงละ กินดังมากครับตัวนี้ เอา ลุ้นแต้มที่สองครับ อืม ติดไหม โอ้ ลุงเนตรกลัวปากมันขาดครับ จกครับจก โอ้ยตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ <laughs> ตัวน้อยอีกแล้วเอาหมดครับต้มเปรต ดีกว่าไม่ได้ตัว สองแต้มนะครับ เอาหมด ยังไงก็พอได้ตำน้ำพริกครับ <laughs> โอ้ ตัวไม่ค่อยใหญ่ ใส่ต้มเปรตหมดเลย สองแต้มแล้วครับ เอาละหมานครับหมาน กินแล้วครับ กินแล้วกินแล้ว ลุ้นครับลุ้น ลุ้นแต้มที่สาม กินแล้วนะครับเนี่ย เล่นเบ็ดอยู่ครับ ยังไม่กลืน โอ้เอาเหยื่อไปกินซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวใหม่ครับเอาใหม่ เหยื่อไส้เดือนครับ กินอีกหรือเปล่า อุ๊กินแล้วครับ โอ้ ลุงเนตรจะพยายามไม่พลาดนะครับตรงนี้ครับ ดึงละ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  โอ้ หมุนเบ็ดครับดูสิหมุนเบ็ดพังหมดเลย ตัวไม่ใหญ่มากแบบเนี้ย เดี๋ยวกล้องมาดูใกล้ๆ ดูนะครับรูเนี่ยครับ กินอีกหรือเปล่า มาครับมาครับ ดูนะครับดูมันจะจัด กินแล้วครับ เนี่ยครับ ดูมันจะจัดแบบนี้เลย ไม่กลืนเบ็ดครับ ถ้ากลืนเบ็ดนี่เสร็จแน่ เนี่ยหมุนอีกแล้วครับ โอ้ได้แล้วครับ ขึ้นข้างบนก่อนเออเฮ้ย เรียบร้อยหลุด <laughs> มันไม่คืนเบ็ดครับ เออเฮ้ย หลุดพระอาทิตย์ก็ตกดินไปแล้วครับ โอ้นู่นลุงเนตรเห็นปูตัวหนึ่ง ปูนาครับ โอ้ตัวใหญ่เลย เอาไปจี แก้มผูแงนครับ <laughs> สวยเลย ไม่มีกับแก้มด้วยยอกปูเนี่ยแหละครับ ปูจีแก้มผูแงน นี่ครับรูปลาไหลครับ นี่รูปลาไหลล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ ดูมัน เอ่อบ้วนขี้ดินออกมาใหม่นะครับมันแทงขี้ดินออกมาใหม่น้ำขุ่นๆหมดเลยมันเจาะรูขึ้นมาครับ แต่จะกินหรือเปล่าผมไม่รู้ครับ ลองดูครับ ได้ไม่ได้เดี๋ยวจะ พอแล้วครับจะมืดแล้ว ไม่กินครับเนี่ย โอ้ รูไปทางนู้นอีกครับ เดี๋ยวมาแย่รูนี่สิ รูมันถึงกันหมดเลยครับ เดี๋ยวลองดู เอาแล้วมามา มา มาแล้วกินแล้วครับกินแล้ว กินแล้วครับ เอาละ ลุ้นแต้มที่สามครับ เนี่ยครับรูปลาไหลรูใหม่ๆแบบนี้ครับมันแทงออกมา รูมันถึงกันครับ กลืนหรือเปล่าแค่นั้นเอง ลุงเนตรได้ปูตวงครับ เดี๋ยวจะเอาไปจีกับผู้แงน เงียบเลย โอ้คายครับ เอ๊ะ ทำไมคายเนี่ย แปลกครับแปลก กินอีกแล้วครับ กินละกินละดึงละดึงละดึงละ ตอนนี้กำลังเล่นเบ็ดนะครับกลืนเบ็ดนะครับเนี่ย ถ้ากลืนนี่เสร็จนะครับ เอาแล้วครับ โอ้ตัวใหญ่ครับเอาขึ้นบนก่อนนี่แน่โอ้ หลุดอีกแล้ว ได้ครับได้ได้ ลุงเนตรไล่จับปลาไหล ปูลุงเนตรหายเลย ว่าจะเอาไปจีแก้มผู้แงน โอ้กว่าจะได้ครับลำบากมาก ปลาไหลแต่ละตัวนะครับ แต่ก็ถือว่าหมานครับตัวใหญ่เลยตัวนี้ พอได้ตำน้ำพริกครับ ปูหายเลยครับตัวใหญ่ด้วยว่าจะไปแก้มผู้แงนหายเลย ไล่จับปลาไหลครับหมานมันหมาน พอแล้วครับจะมืดละ ไม่มีกับแก้มก็คงจะเป็นขามเปียก <laughs> โอ้ยเสียดายปูปูตัวใหญ่เลย ไล่จับปลาไหล ปูหายเลยครับ ครับ เดี๋ยวสรุปผลงานก่อน นี่ ผู้แงนครับ ผลสุดท้าย กินมะขามเปียกเหมือนเดิมครับ ดูผลงานลุงเนตรวันนี้ ก็ถือว่าไม่แห้วครับ นี่ครับ สามตัว ตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวน้อยสองตัวครับ ก็พอได้กินพอได้ตำน้ำพริก ไซนี้ไซต้มเป็ดครับ เสียดายปูตัวใหญ่เลย พระอาทิตย์ก็ตกดินไปแล้วนะครับ จะมืดละ เดี๋ยวลุงเนตรแก้เจ็บหลังเจ็บเอว สักสองโบกครับ ให้เจ้าที่ก่อน เจ้าที่เจ้าทางแงนด้วยกันเนอะวันนี้มาหาปลาไหลได้สามตัว หลุดไปตัวหนึ่งแต่แกพอได้ตำน้ำพริกเอาแงนด้วยกัน กับแก้มก็บะขามเปียก เอาขามเปียกนี่ แรงมาก็ส้มปากโจโลไว้ครับ บดีกินนักครับ บดีกินนักหมายถึงว่าไม่ดีกินเยอะ ลุงเนตรก็ไม่สนับสนุนนะครับ เรื่องผู้แหงน ชอบใครชอบมัน ใครที่กินก็กินครับใครที่ไม่กินก็ไม่เป็นไร ลุงเนตรไม่สนับสนุนเบาได้เบาครับ แต่ลุงเนตรบึก แก้เจ็บหลังเจ็บแอวครับแรงมาไล่เลือดไล่ลม มะขามเปียกครับ กินมะขามเปียกแทน ปูหายแซบ <laughs> เหนื่อยครับเหนื่อยวันนี้ หาปลาไหลได้สามตัวครับหลุดไปตัวหนึ่ง ลุงเนตรก็หาสะสมไว้วันตัวสองตัวสามตัวหลายวันเข้าก็พอได้กินครับพอได้ตำน้ำพริก ถ้ามีเวลาว่างก็ออกมาหากินแบบนี้ครับอย่าเพิ่งเบื่อลุงเนตรนะครับ เย็นมา แก้เจ็บหลังเจ็บเอว มันเป็น ความชอบของลุงเนตรครับ ลุงเนตรไปสนับสนุนนะครับ ส่วนเบ็ดปลาไหล ลุงเนตรยังไม่ทำนะครับ เพราะว่าลุงเนตรเหนื่อยครับลุงเนตรไม่มีเวลา เบ็ดปลาไหลเนี่ยมันทำยาก เลยงดทำก่อนครับ เดี๋ยวทำเมื่อไหร่ลุงเนตรจะบอกนะครับบอกในคลิป แต่ตอนนี้ บึก เดี๋ยวลุงจะหาล่อปลาไหลกลางคืนสักคลิปนะครับ จะลองล่อกลางคืนดูว่ามันจะหมานหรือเปล่า ฝากติดตามด้วยนะครับ เนี่ยบรรยากาศ ตอนเย็นๆพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว บรรลุเนตรก็แบบนี้ครับ เสียงเขียดเสียงอะไรร้องเต็มหมดเลย เดี๋ยวอีโบกเดี๋ยวครับ ว่าจะแหงนสองโบก จัดอีโบกโบกส่งทาง ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโคกใหญ่อีกแล้วครับลาบปากครับลาบปาก เดี๋ยวส่งทางอีกบึกครับแงนครับแงน แก้เจ็บหลังเจ็บเอว ครับเปียก ส่งทางครับ บึก โจโลโอะมาเต็มแก้วครับ โอ้ย กลับบ้านครับ